ชวนพี่น้องมาดู ต้นไม้ที่หายากนะครับ แล้วก็ ชื่อเพราะมากนะครับ นี่ก็คือต้น พระเจ้าห้าพระองค์นะครับผม เดี๋ยวจะแพนให้พี่น้องได้ดูใกล้ๆนะครับ ลำต้นจะมีแผลเป็นดวงๆนะครับ เปลือกก็จะหลุดล่อนนะฮะแล้วก็มีลายลวดลาย สีแดงสลับขาวไปทั่วทั้งต้นนะครับ แล้วก็ต้นนี้ก็สูงชะลูดไปนู่นเลยนะครับ สูงมากนะครับ ต้นพระเจ้าห้าพระองค์นั้นเป็นต้นไม้มงคลนะครับพี่น้อง ที่มาของชื่อนี้ก็คือ ผลหรือว่าลูกของเขาจะมีรอยบุ๋มเหมือน เป็น รอยพระพุทธรูปอยู่5รูปทั่วของลูกของเขานะครับ เชื่อกันว่าเป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์ เป็นไม้มงคลนะครับผม และที่สำคัญค่อนข้างจะพบหาได้ยากนะครับพี่น้อง ในบริเวณนี้นะครับก็คืออุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงนะครับ ซึ่งอยู่ ต้นนี้ก็อยู่ข้างหน้าที่ทำการเลยนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปในตัวของอุทยาน นะครับ ก็สวยงามมากนะครับ ก็เลยเอามาเล่าสู่พี่น้องฟังนะครับ อันนี้ต้องช่วยกันอนุรักษ์เอาไว้นะครับ ต้นพระเจ้าห้าพระองค์นั้นเป็นไม้หายากยิ่ง ในปัจจุบันแล้วนะครับ ให้พี่น้องได้ดูภูพรนะครับผม ภูพรใหญ่มากนะครับ ต้นนี้ครับ อันนี้ไม่แน่ใจไม่น่าจะใช่ต้นกล้า <laughs> โทษทีนะครับ นึกว่าเป็นต้นกล้า ของพระเจ้าห้าพระองค์นะครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับ ลักษณะเปลือกเป็นอย่างนี้นะครับ สีออกขาวๆนะครับ พี่น้องที่ผ่านไปผ่านมานะครับ จากเส้นทางเขาค้อนะครับ ไปวังทองก็ต้องผ่านทุ่งแสลงหลวงนะครับ อุทยานทุ่งแสลงหลวงก็แวะมาชมได้ที่นี่มีต้นไม้หายากนะครับ หลายชนิดนะครับ อย่างเช่นต้นยางแดงนะครับ ก็มีให้เห็นนะครับพี่น้อง ก็เชิญชวนทุกท่านนะครับ ที่มีความใจรัก ในการช่วยกันอนุรักษ์ พันไม้นะครับ แวะมาดูได้นะครับที่ อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลกครับผม ขอบคุณครับ